สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมรีเกมและในวันนี้เรามาอยู่กับเกมยูริออนไลน์ในโหมด1
New construction options. Building.
vs 1 กันครับ ก็เรียกว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มาตั้งนานเลยนะ
Construction complete.
ในวันนี้ก็ต้องมารื้อฟื้นความทรงจำกันหน่อยแล้วครับ
Building. New construction options.
<laughs> โอ้โหเรียกว่าไม่ได้เล่นนานมากแถม
Construction complete.
host ในรอบนี้เนี่ยน่าจะเอาเรื่องครับผม
Building. Training.
เพราะตอนเริ่ม เกมมาเนี่ยเขาพิมพ์มาเลยนะครับว่า are you good are you good เนี่ย
New rally point established. Training.
อันนี้ในความ ทรงจำผมเนี่ย
New rally point established.
อันนี้คือคนที่พยายามหาคู่ต่อสู้ที่ คู่ควรนะครับ
Unit ready.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะตึงขนาดไหนนะครับ
New construction options.
คือที่แย่อีกอย่างครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่า speed เกม Red Alert 2มันเร็วเกินไปนะ เกม RTS เกมอื่นที่ผมเล่นอ่ะ มันค่อนข้างช้าด้วยนะครับเดี๋ยววางลงเอ้ยน้ำหมาอย่ามา
Construction complete. New construction options.
หมาผมนี่มันชอบมาทับโรงแร่จริงๆคือเกม
Building.
RTS เกมอื่นอ่ะผมเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอจัดการน้องหมานี่ก่อน ถ้าเราจัดการได้เนี่ย เราได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะ ได้ไหมได้ไหม โอ้ น่าจะไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับ คือเกม RTS เกมอื่นที่ผมเล่นน่ะ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างช้าครับ จังหวะการเล่นเนี่ยค่อนข้างช้า
Construction complete.
จังหวะการเข้าทำนะครับ
New construction options.
แต่พอมาเล่นเกมนี้ก็ไม่รู้ว่า
Building.
คือเกมนี้มันใช้ความเร็วในการเล่นเยอะมากอะเดี๋ยว Engineer เหรอ
On hold.
โอ้โห นี่แหละครับ
Cancel.
คือสิ่งที่ผมคิดถึงน้อง
Training.
Engineer <laughs> เกมอื่น
Unit ready.
เกม RTS เกมอื่นไม่มีนะ ครับ มีแต่เกมนี้เท่านั้น
Unit ready.
โอเค ผมต้องสกัดด้วย
Building.
IFV กับ GI ก่อนครับ
New rally point established.
ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะผมไม่อยากขายโรงรถ
Construction complete.
เลยอะ
Unit lost. Construction complete.
จะลองเท่าที่ ทำได้นะครับ
Cannot deploy here. Building.
ถ้าโชคดีถ้าเขาเข้าบ้านหลักแล้วเนี่ย ผมว่าดีนะ แต่เข้าโรงรถเนี่ยอาจจะเสียครับสกัดไว้ก่อน
Construction complete. Construction complete. Our base is under attack.
ตัด พัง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 เอาโอ้ยโอ้โห Engineer ช้าอย่างนี้พี่ชาย อันนี้มัน อันนี้นี่หว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
New construction options. Building.
reflex คนแก่ครับผม
Unit ready.
<laughs> reflex ผู้เล่นแบบ slow hand ที่แท้
Training.
true นะผม เล่นคืนบ้างพี่
New rally point established.
Engineer มาผม Engineer กลับ เราจะได้แฟร์ๆกันครับผม
Construction complete. Unit ready. Building. New construction options.
ไปครับ
Unit ready.
ขอเล่นคืน ขอเล่นคืน
Construction complete.
ด่านนี้มันต้องต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
Building.
<laughs> โอ้ฐานรถ คุณผู้ชมว่าเขาจะรู้ตัวไหมอ่ะ น่าจะรู้ตัวอยู่มั้งผู้เล่นระดับนี้โอ้เป็นไปไม่ได้ครับที่ไม่รู้ตัวนะ
Insufficient funds. Unit ready.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โห <laughs> เสียดายครับผม
Unit lost.
แต่ก็นั่นแหละทำให้เขาแบบต้องขายโรงรถนะ ต้องเสียเวลาสร้างโรงรถใหม่ครับหนึ่งโรงก็ไม่ได้แย่ครับ
Construction complete. Building. Unit ready. Primary building selected.
เอาน้องหมาไปตัดกำลังก่อนครับ
Unit ready.
ไม่ทันเฉยเลย ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
Unit ready. Construction complete. Building.
Battle Lab รถถังเริ่มเยอะแล้วฮะ
Unit ready. Training.
ไปครับ ไปครับ โอเค โอ้โห รถถังเขาเยอะมากอะ
Unit ready.
ผมจะสู้ไหวปะเนี่ย ต้องลองดูครับผม
Structure garrison. Unit ready.
Unit lost. Construction complete.
ไปครับ ไปครับ
Unit ready.
โอ้มิลาดเรามาละมิลาดเรามาละ
New construction options. On hold. Cancel. Unit ready.
รถบรรทุกเครื่องบินครับ2ลำ
Building.
one shot นะ
Unit ready.
ไหวปะเนี่ย
Cannot deploy here. Unit ready. Building. Unit ready. New rally point established.
ไปครับไปครับโอ้ย
Unit lost.
โอ้ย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 
Unit ready. Building.
โอ้ย <laughs> ทำไมเกมนี้มันยิงกันเร็วยิงกันตายเร็วขนาดนี้เนี่ย
Unit ready. Construction complete.
โอ้ โห
Our base is under attack. Ore miner under attack.
โอ้ เกมนี้มันยิงกันตายเร็วมากอ่ะ
Unit lost. Ore miner under attack.
ให้ตายเหอะ
Unit lost.
เฮ้ย
Cannot deploy here.
โอ้ลืมสร้างอีก
Our base is under attack.
โอ้โห แย่แล้วเกมนี้แย่แล้ว
Unit lost. Unit ready.
โอ้ผมแพ้แล้วปะเนี่ย
New rally point established.
โอ้แพ้แล้วปะเนี่ย
Unit lost. Our base is under attack. Construction complete. Unit lost.
โอ้
Building. Ore miner under attack.
โอ้เกมนี้มันยิงกันตายเร็วมากอะ
Our base is under attack. Unit ready. Cannot deploy here. Unit lost. Unit ready.
โอ้
Unit lost.
แย่ครับโอ้สามบ้างอีก
Ore miner under attack.
โอ้ยทำไมรถผม มัน
Force shield ready. Unit lost. Building. Ore miner under attack.
โอ้
Unit lost.
<laughs> กดออกเกมทันไหม กดออกเกม ทันไหม
Ore miner under attack. Unit ready. Unit lost.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรก็พลาดไปหมดเลย เกมนี้โอ
Our base is under attack.
้
Unit ready.
โอ้ โอ้ หนักจัด
Construction complete. Unit ready.
หนักจัดเลย
Building.
โอ้โห
Training. Unit ready.
โอ้ยไม่เข้าใจทำไมเขา ถึงปล่อยโอกาสให้ผมยังมีชีวิตรอดถึงตอนนี้
New rally point established.
นะโอ้โหหนักจัดเกมนี้
Unit ready. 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 Training.
โอ้
Construction complete. Unit ready.
อืม
Building. Unit ready.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะทองครับโอกาส
Unit lost.
ทอง
Unit ready.
เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามคุมอะไรอยู่อะ นายคุมอะไรอยู่อะ <laughs> เฮ้ยอยู่ดีๆเขาก็คุม พลาดเฉยเลยโอเคครับจังหวะสวนกลับ
Cancel. Unit ready.
ค่อยๆเข้าช้าๆครับอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ ตอนนี้เทคเรานำครับผมช้าๆได้ช้าๆได้
Unit ready.
โอเคตอนนี้รถเขาน้อยกว่าเราเยอะมากครับ
Insufficient funds.
จิ้ว
Unit lost.
ๆเฮ้ยแน่ใจเหรอพี่ชาย
Unit promoted.
โอ้ย เซนที่
Unit lost. Construction complete.
<laughs> เกม RTS High Speed นี่ผมไม่ได้เล่นนานมากอะ โอ้โห speed drop จัด คุมไม่ทัน คุมไม่ค่อยทันครับ โอ้แต่เราพลิกเกมได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วถังผมก็ลืมสร้างผม ตอนนี้ผมรู้สึกเกลียดตัวเองมากเลย มันสร้างช้าไปหมดเลยครับ ไม่ได้เล่นนานอ่ะ
Unit ready. Unit ready.
โอ้โห จากคนที่กำลังจะแพ้กลายเป็นคนที่ดูได้เปรียบได้ไงอะเนี่ย งงตัวเองจริง โอเคครับ ตัดฐานไฟ ไฟเขาหมดเขาจะได้ รถผุ
Unit ready.
แยกไป2กองเลยครับ หลอยล่างหลอยบนนะ เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามเห็นเหรอ
Unit ready. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอ้รถเขาก็เยอะเหมือนกัน ถ้าผมประมาทนี่ผมแพ้แน่
Unit lost. Structure sold. Unit ready. Unit ready.
ไปครับ ไปครับ ไปครับ
Unit ready.
โอ้ย ตึง หายใจไม่ทั่วท้อง
Unit lost. Unit ready.
โอ้เดโซ เดโซมาละ
Unit ready.
อาจจะต้องตัดฐานคนนะครับ
Unit ready. Building. New construction options.
โอ้ฐานคนด้านหน้าเลย พี่ชายปั๊มหนังสือเลยเนี่ย
Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit ready. On hold.
แร่หมดแร่หมด โอ้ยเดี๋ยวผมวิ่งงี้ โอ้โห แตกหมด แตกหมด กองนี้แตกหมด ต้องถอยครับ ต้องถอย โอ้โห วิ่งงี้ไม่ดีเลย โอ้แย่ละ แย่ละ แย่ละ <laughs> จังหวะ <laughs> แย่ละ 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 แย่ละ
Unit lost. Ore miner under attack. Our base is under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอ้ โอ้ ไม่ดี โอ้ not good
Construction complete. Unit lost. Unit lost. Unit ready. Our base is under attack. New rally point established. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Ore miner under attack.
โอ้ โอ้
Unit lost.
โอ้ not good โอ้ not good
Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready.
โอ้ not good โอ้เฮ้ยเหมือนฝ่ายตรงข้ามกำลังกลับไปคุมที่บ้านอยู่นะครับ จังหวะนี้แหละ โอกาสของเรา
Unit ready. Unit promoted.
โอ้โหสามบั้ง
Our base is under attack.
สวยครับ สวย ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย
Unit promoted. Unit ready. Construction complete.
ดีเราตัดกองเสริมฝ่ายตรงข้ามครับ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะคุมหลายทางไม่เก่งนะ
Building.
ก็เหมือนเราแหละ <laughs> แตกพอๆกันนะพี่ชาย เผลอหลังบ้านไม่ได้เลย
Insufficient funds.
โอเคครับ โอ้ ตอนนี้คือแบบ รถ3คันนี้คือ MVP จัดอะ ลอยทั้งบ้านเพื่อเธอคนเดียว โอเค ผมแบบพอมีจังหวะฟื้นตัวนะตอนนี้ หมดครับหมด เคลียร์ชุดนี้ได้เราชนะเลย ผมว่านะ จังหวะฉาบฉวย จังหวะฉาบฉวย เริ่มกลับมา เริ่มกลับมา เนี่ยครับ พังหมด พังหมด
Unit ready. Building.
สวยครับ สวย เขาต้องขายฐานเพื่อซื้อรถแร่อะ
Unit ready.
<laughs> รถแร่เขาโดนผมหลอยหมดเกลี้ยงแล้ว
Unit ready. Construction complete. Construction complete.
สวย สวยอยู่ สวยอยู่
Building. Structure sold. Unit ready.
รวมกองใหม่ครับ รวมกองใหม่
Unit ready.
ตอนนี้เราเทคนำรถแร่นำนะ ผมคิดว่าถ้าเรายื้อไปยังไงเราก็ชนะครับเกมนี้
New rally point
แค่อย่าบวกพลาด อย่าบวกพลาด 3บ้างทันทีพี่ชาย โอ้ โอ้ค่ากองนี้โดนละลายหมดนี่แย่นะ ต้องไปหลอยรถแร่เพิ่มครับ <laughs> ทำยังไงก็ได้ทำลายรถแร่เขาได้มากที่สุดอะตอนเนี้ย
Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
โอ้
Unit lost.
เข้าไม่ได้อะถ้าตอนนี้ผมเข้าผมกลัว
Unit lost.
เหมือนต้นเกมอะครับ ผมรู้สึกว่าต้นเกมผมเสียเยอะไปอะแบบบวกโง่ๆอะ
Unit ready.
โอเคครับ ค่อยๆหลอย
Unit
หรือว่าผมต้องขึ้น super weapon แล้วก็เอาโคโน warp รถส่วนนี้ดี ผมว่าน่าจะไม่แย่ครับ ไม่แย่โคโนดีกว่า หรือว่ายัดด้วยกองนี้เลยแล้วกัน น่าจะใหญ่พอแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะใหญ่พอแบบสู้ได้แล้วนะ
Unit ready.
ผมว่ายัดเลยยัดเลยยัดเลย
Unit ready. Unit lost. Construction complete.
GG ครับผม โอ้เกมนี้มันกลับมาทีไรมันตึงทุกเกมเลย สนุกมากครับ